ทำนายฝัน ฝันว่าได้ล้างหน้าตัวเอง ทายว่าท่านกำลังจะได้รับชื่อเสียงและเกียรติคุณ ฝันว่าล้างเท้า ทายว่าจะได้เปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานหรือการค้าขายไปในทิศทางที่ดี ถ้าฝันว่าล้างภาชนะสิ่งของเครื่องใช้ภายในบ้าน ทายว่าจะได้รับข่าวดีจากญาติทางไกล ถ้าฝันว่าล้างบ้านช่องจะหมดเคราะห์และจะได้รับความสุขเพิ่มขึ้นเรื่อยไป เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันว่าตนเองนั้นล้างหน้า 27 28 372 227 272 728 ขอให้ทุกท่านโชคดีและประสบความสำเร็จค่ะ ร่วมบูชาองค์พญาครุฑหลวงพ่อวรา บูชาเพื่อเสริมสิริมงคล ค้าขายร่ำรวย เสริมวาสนาบารมี อำนาจ องค์พญาครุฑพร้อมเลี่ยมปราณีพร้อมขึ้นคอ บูชาเพียง 699 บาท เพียงท่านแคปหน้าจอนี้ และสแกนไลน์ด้านล่าง สามารถสั่งซื้อผ่าน LINE Official ของทางร้านได้เลยค่ะ